นาดนี้เนี่ยฮะ บ้าน ก็มีคนดื้อคือเจ้าอยู่บ่ลูกอันนี้นะ ก็โตก็เลยจะขึ้นไปนั่งอันนั่นน่ะ ป้า โต บอ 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 บอบ่เลยเทียงความนี่ บ่สิตกแล้วเอาบ่สิตกแล้วเอา
บ่
สิตกแล้ว ลูกคือลือแท้ โอ้ไปนั่งอยวนกระโตกบ่ายผู้เทิงผู้ เออเตะพ่อบุญชานเป็นเลยเนาะ ไอ้พ่อจะซื้อมาเริ่มเด้อ อยากใส่เกือบย่างบ่ พี่ช่างคือลือแท้ นั่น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 
อืม
เริ่มครับ
ใช่ปิ้งท้องยังหาเอ้ย
เอ้ ยเดินงับเลยเมื่อกี้นี่เอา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 สีลงกันได้ป่ะนี่
อืม
ว้ายว้ายว้ายพี่ช่าง เอากระโตกมาให้แล้วว่างไงนะ กินไปมันก็เสกห่าวเสกหูก็กิน เฮ้ยลูกอีตานี่เนาะลูกอีตาบุญหนวดนี่
เข้าคือบ่เช้ามันกินบ่
บ่บ่มีเนาะกิน มีอยู่เอ็นนั่นกันบ่อยาก
เลยว่าเนาะ
ใช้ตู้เย็นแน่ล่ะเอ็นในกระตุกอะนะใบเสียหอม
ปลาบ่บ่
โอ้ยบ่ค่อยหิวใช่แต่เช้าบ่
ฮะ
ปลาใช้เบิดแล้ว
อยู่ไหนอยู่นะ
ปลาแกงเบิดแล้ว
อยู่ในตู้เลย
จากแล้ว
นั่งได้แล้วนะ
อย่าขึ้นเด้ออย่าขึ้นเด้อ เจ้าอย่าดื้อเด้อแม่บอกอ่ะเด้อ เบิงเบิงพี่น้องเบิง เบิงความซนของเพิ่น เบิง เห็นยังเฮ้ยเห็นยังน่ะ สาวดื้อ โอ้มึงแน่เหือนะแม่บอกให้มาลินใกล้พัดลมพี่ กินบ่กินบ่ข้าวต้ม เปิดหอนเปิดหอน มามามา มา มาบอกพ่อบุญเนาะมาบอกพ่อบุญเนาะพ่อบุญนอนนอนนะได้เรานอนน่ะ นะนะมาบอกป๊าป๊าบอกป๊าป๊าด้วยเห็ดอะไร พี่บอก เราเห็ดอะไร สอนตั้งแต่เช้าพู อย่าดึงมันออกนะลูกเด้อ อย่าแกะนั่นอย่าแกะนี่โอ้ยลูกเอ้ย ไปอยู่พัดลมเย็นๆกับบ่ไปอยากมักดินหกๆนี่ มาเด้อแล้วแม่ย่านเกี้ยนนะย่านได้เว้ยย่านดิ ไม่แม่เอาลูกมา ไม่แม่มาไม่น่ะมา เอามาลูกมา เคาะดูเคาะปอกปอกดู เฮ้ย ฮะ ฝนตกบ่ ไปแม่ไปหาไอ้พาไป ไม่แม่ ให้แม่ให้แม่ ให้แม่ให้แม่ มันสิจิ้มตาเอา เบอร์บ้าไม่สิตี เบอร์เบอร์ไอโอไอตูนนี่เบอร์
วาสนา
เอาไอ้พาไปไปเอาไอ้พาสิไปหน้าป้าแล้วนะ
ว่า ดีนะบ่ว่า
เอ้าไอ้พาสิไปหน้าป้าเพิ่นเนาะ บ่เฮ็ดบ่สนใจแล้วห้องฮะ <laughs>
วาสนา จ้ะ เจาะ
เจาะติ
มา
จะ หมัก
บ้า บ้า no no
อย่าเฮ็ดเด้อคกใหญ่แม่แตกเด้อเด้อ บ่จับบ่จับ บึ้ง
มันทับใดมันทับเขาใด
แม่ให้ไปลิ้นดิ เพื่อไปหาไอ้ผ้าเทิงไปขึ้นไปหาไอ้ผ้าไป
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวนี้แท้นี่เป็นตาย่านแท้นี่ ว่ามึงนั่งนี่แหละ ป้าต
นี่จะพาก็
ชื่อคือมืดแท้ดิ
ไปเลย
มืดเป็นคู่อ้อมบ่เลยเนาะ
ไปเลยไปเลย
นี่
ไปเลย
มืดอ้อมบ่เลยพี่น้องเนาะ ทางซิโน่ผู้ตกอะไรนี่นะ เห็น เจ้าเห็น จะเฮ็ดนั่นนั่นดุ
นี่จากหมุน
ไผสิอุ้มกุ้มให้นั่นนะ
อีดีจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ด สิไปใช่นี่ชาวเมืองเลย มาเที่ยวสิไปใส่ อยากมากมัก จะเฮ็ดเกือบขี่ชาวคุ้มนั่น อุ้ย มันจะเก็บเขาไว้ในเฮือนเกือบขี่ได้ฮะ อือ เอาไปเนาะไม่ใช่ไว้ในเฮือน เกือบจะก่อนละสาวคุณบ่ต้องเอาเข่าลงลูกบ่ต้องเอาเข่าดอกเอาไปนอกคุณแหละ
มันดินสิกัดตีนคนแน่นะมุดดิน
ป้า เฮ็ดอะไรกับบ่คักเฮ็ดอะไรกับบ่แน่
หมุดได้ว่า
ให้เพิ่นเก็บ ปรึบปรึบปรึบผลสิตกกันพนไปเข้าไว้บ้านไปลูกไป ไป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  จะคือลือแท้ลูก ว่า
หายไปมึงมึง
มึงแน่ผลสิตกห้ามได้นะ
มึงกล้วยครับปะ เอากล้วย
ใช้กล้วยนะ
อืม
หกแถวเนาะ บ่ได้อันชับอันนั้นออกเนาะ
มันบ่กล้วยตัวนี้
จะกล้วยจัง
บ่แม่น
ฮะ
เนาะ
ต้องหาโทรศัพท์เจ้าหูมาสู่มึง จึงหูว่าเป็นหมากล้วยอหยัง <laughs> กล้วยตัวนี้นี่นะ
แม่นบ่
เออหมากเดียมๆ
อืมยังว่าอยู่กล้วยนี่
บอกล้วยตัวนี้
ตัวนี้ดิ ตัดถิ่มมันยัง
บ้า กินหมากมันก็ไรอยู่ นี่เด้กล้วยอันนั้นของไม่ตู้นะ
เนี่ยอันนี้ก็ยังบ่ขึ้นเลย
บัวจะแลนแล้วหากระปุกนี่นะ นี่ มึงไงหัวคน มึงไงพอยงัวเขาได้อย่างไงมึงไง มึงไง
มันก็มากล้วยตัวนี้ตัวนี้กับกล้วยตัวนี้
แมนเบิร์ดอันที่เจ้าเอามาปลูกนะ
สามต้นเนาะ
แมน
แม่นบ่ได้เอาเบี้ยมันกับแม่นบ่ได้
ผลชิตกเลยพี่น้องเลย ตกแรงให้สิเฮ็ดหัวใหม่ก่อน อุ้ย มึงไง ตัวนี้ได้สีสีร่มเลยนี่ <laughs> มันกันต่ำหัวแล้ววาสนา
คนที่มา หืม
หากก็ออกปีเครือหนึ่งพี่น้องเลย ตอนนี้กล้วยน้ำว้านี่ตอนขึ้นเฮือนน่ะ ไอ้ แม่นบ่วะ
เป็นยังเป็นตู้เหรอ
ตอนขึ้นเฮือนไม่ตู้เนาะเอามาปลูกอันนี้พอบุญเอามาเพิ่นมากล้วยสุกเขียวบ่
แม่น
กล้วยหอมมานะพี่น้อง
มันใหญ่อยู่
โอ้
นั่นเนี่ยเขามากล้วยตัวนี้กล้วยตัวนี้บ่ด้วยอ่ะ
เจ้าจะ เพราะว่าอันอีหยัง ไอ้อันนั้นนะงัวนะเขาแล้วเขาอีก
ตัวข้างในนี่ให้ลุงหนวดมากวนปลูกอยู่นะ
โอ้ยเราแม่นาสิมันเฮ็ดหัวขนาดนั้น
เอ้านาก็มีหัวอยู่
บ่ได้มีนะ หัวเราแม่นละมั่งเฮ็ดเตาบ่ล่ะบ่
ช่างให้เมตู้คนปลูกอยู่หน้าตัว ข้างใน
สำหรับป้าบัวนะเออคืออยู่ นึงหนวดนี่บ่คือปานใด เอาไปปลูกป้าเสียงโพนมาเลยพู ตกแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยเสาคุมทองเพิ่น สิมาได้ยังได้บาดนี้วะนะสาวตู ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว หลังโอกมา แม่นบ่เสียงรถเสาคุม
บ่ายสอง
เออเพิ่นไปแต่เช้าแล้วเมื่อเช้านี่ ปุ๊ เริ่มเย็นคักคักพี่น้องอะเนาะ มาหุงป้าจ่อยก็ยังเหลือกกเดียวพี่น้องไงมันก้นมันบวมน้ำบ่เลย กล้วยพอบุญก็เป็นหมากแล้วเป็นกล้วยตานีพี่น้องไงเนาะ บ่บ่คักปานใด ใบตองมันกับเวลาห่อข้าวต้มกับเพิ่นว่ามันสิขมเพิ่นว่าเนาะ บ่บ่คือตองกล้วยอัน กล้วยน้ำว้าได้พอ ป้าเสียงพูน นี่ยังมาไม่ฮอด เฮ้ย เฮ้ยยังน่ะเยี่ยม เยี่ยมให้ได้เยี่ยม เยี่ยม เออ หนวดบ่ หนวดแล้วนะ
หืม หืม หืม
เนี่ย
หืม
เมื่อวานนี้เราเงียบได้เมื่อวาน
หืม
เป็นไข่หอมบ่ได้หอมลูก ป้าลมกำลังมาเย็นเลย เย็นสบายเลยพี่น้องเลยเนาะ
ไปปะ
อู้คือสีแห้งมันง่ายบื้นไปเอาปลาไม่ตู้อีกวะ บื้นไปเอาปลาอีกบื้นนี่
ต้ม ตัวอะไร
ดึงขึ้นนะเด้อดึงเขาแน่เล่าผ่าเขานะ อู้ย ลมมาแหละพี่น้องเลยบาทนี่ อู้ โอ้กล้วยพอบุญสิฮักบาทนี่แหละ เบิ่งโอ้ โอ้ บ่ฮักมื้อนี้สิฮักมื้อไรผู้ ผู้ อู้ ผู้ มึงแน่ว่าสิฮักมื้อนี้แหละค่อยว่า มันสิฮักมื้อนี้แหละ มึงแน่ <laughs> ไปหาแจ้งน้ำข่อยสิซื้อหั่นแหละ
มันจะได้ที่กูเรียนว่า ดูลายเนาะ
ได้โบราณคือเมืองนี่กกใหญ่กกสูงมีชื่อเรียบร้อยบาทเลยมือนี่ อู้บางแน่พี่น้องต้องผ้านะ แต่ผลยังไม่ทันน่ะตกลมลมมาซื่อๆพี่น้องไปลม อู้ดิโด ปะปะปะ ผลมาเลย อู้คุณนะ ว้าวเสื้อผ้าคอยสิบ้านร่นนะนี่บาทมันแห้งบ่แล้วบ่ล่ะนี่ อุ้ยบางแง่ผลผ้านะลูกละ จะจืดน้ำล้มน้ำผลบ่นี่ อ่าฝนตกแล้วพี่น้องเลยเนาะ โอ้ เนาะปิดปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างฝนมันมาเองได้พอนี่มันคือละอองลงมานะนี่อ่ะนี่ ฮะ มึงแน่ ตายมีคนบอลอยู่บาทนี่ เนาะ เออละอองลงมาอีกเลย มึงแน่
ลมตี
มันขึ้นมาลงแล้วนี่วะ ทางนี้บริพาวะ มันก็เต็มเบิดพอ
มาเต็มหมดเลย
มันก็ทั่วเบิดพอมันมาในทางไหนนี่ มึงแน่นะอองมาพลาพลามันยังเฮือนน้ำหัวบ่นี่ ผับแม่ชนะที่นอนนะ ผับแม่ผู้ เปียกหมดเลย สร้างว่าแท้นี่ ว่า
โอ้ยไปดู
มาพี่ลูกมาพี่ มึงแน่ผดเปียกก็ได้นี่ พอพอมาอุ้มมาลูกพี่ มันลงมาเป็นละอองทั่ววัดเลยเฮือนน่ะ ฝนตกลูกมาอยู่พี่มาอยู่พี่ พออยู่ได้แต่มองนี่แล้วบ่อยู่ตอนนั้นกะ เปียกคือตอนนั้นนี่แหละนี่นะ ตอนนั้นกะทั่วเบิดทีบนี่แน่ พื้นมันเปียก
มันก็เป็นอย่างนี้
ทำเป็นนะนี่แล้ว จากมันสิมาแต่ทางไหนข่อยบอกอยู่มึงแน่มันออกมาเบิดเลยนี่ แถวนี้ มึงมีฮอดบอลชิโย มันตกนะ เพื่อนก็ได้ มันเปียกเลยลูก ตอนนั้นก็พากันมานั่งดิอยู่เจนี่แหละเจหน้าห้องพกนี่แหละ เปียกเบิดแถวหันนะ มันเป็นละอองโอ้ยตื่นได้ลูกเอ้ย
อ๋อ
ทั่วหมดเลยนะพ่อ
ตีแต่ว่าในนั้นนะ ก็เป็นว่า
หูเจ้าย่างเมืองแน่พุ่นก็เป็นมุนะมันสิมาเองไหน ไม่ช้างหนู มึงแน่เฮือนอีหล่าเปียกบ่แหละนี่ บอกเจ้าอย่าไปตากคนแม่ หากระลูกแต่ไข่นะ เปียกทั่วเฮือนเลยแหละมึงไง บดชูหมอง ต้องให้ตัวเมืองเองเมาอยู่กันบอกตัวตอนนั้นอะ
มันตกมันตกขาดเนี่ยเขาขาดมาว่า
ใช้ดุ ย่านบ่
เพื่อนช่วยยังดีกว่าแต่
เออเฮือนครัวยังดีกว่าอะไรเฮือนใหญ่นะ เฮือนครัวไม่ได้หัวได้เฮือนครัวนะ
ถ้ามันชอบพ่อเหรอไทย
ไฟอันบ่ช็อตบ่พ่อ ฮะ
เพราะมันบ่ลงล่ะ ถึงแม้ว่าแต่ได้มันบ่ลง
ลมแห้งแห้งข้างนอกถึงเสือข้างพ่อกองพูนอยู่
ถ้ามันบ่ลงมันบ่นั่นเลยตอนมันลงตีเข้ามาตรงนี้เลย มันเลย ลง
โอ้ยลูกเอ้ย
พยานพื้นเฮือนหัวบ่เนี่ย
จักเพิ่นสิบ่มีหม่องอยู่ติ
ฮะ
หัวจะบ่มีหม่องปอดพี่น้องเนาะ เฮือนครัวนี่ ยังดีแล้วบ่ได้หัวพี่น้องเฮือนครัวนี่เนาะ เป็นนั่น เป็นแผ่นอลูซิ่งนี่บ่ได้หัว แต่กระเบื้องนี่หัวบ่เด้ยพี่น้องเนาะ
ตีมาหรือลง
เว้ย
ลงเหมือนตีมา มันเป็นสร้างหัวทางหัวลงมาแบบนี้
จักมันหัวจักมันพระได้มึงแน่ผลาผลางมาจักมันมาได้ทางไหน สังเกตมึงงำดอกไผ่พี่น้องเลย เปียกเบิด นี่ มันเปียก
ลงแห้งข้างล่างเด้
โอ้ มันตกโดดเอ้ยผ้าไอ้ หน้าผ้าเพิ่นวิหอนหมองนอนแน่ <laughs> ฝนตก <laughs> ตอนนั้นก็พักกันไปนั่งนี่อยู่หน้าห้องอ่ะ มึงแน่พี่น้องตกเนาะ ผูตะกร้าท้องกับปิวมากพี่
เสือกออกมาพูด
จักสิไปเก็บในไรฝนตกแห้งลมบุ่นบุ่มมาบัดเดียว หลังดิน โอ้ยโอ้ยเต้นโอ้ยหมู่ละญาติ
มึงแน่กันนะบ่มีพอนอนแล้วบัดนี้
เออ
กัน ให้ออกไปดินน้ำได้นี่
ไปว่าไปดิน้ำ ฝนมันพระ มาทางนั้น ระวังลูกระวังประตู เปียกเบิด แถวศาสตร์แถววันอยู่วันนอนหน้าผ้าเปียกเบิดที่
ตอนนั้นที่น้ำก็ก็ท่วมดังตีน
ตอนนั้นท่วมแต่นี่เห็น
อันนี้ยังว่าคอยแน่แล้ว บ่แห้งปานใดก็เปียกเบิดคือเก่า
เปียกคือเก้าหั่นปูแถวศาสตร์แถววันนอนเอาอัน นั่นปูเมี่ยนพี่น้องอะเนาะเอาศาสตร์นะปูเมี่ยน เบิ่งอองคน เปียกบัดที่ เบิ่งข้างนอกอะ เพื่อนป้าจ่อยสิเป็นแบบนี้พี่น้องอะเนาะฝนตกลงมาป้าจ่อยเบื่อเบื่อแน่ น้ำมันแน่ แน่ เป็นแบบนี้ กระไดเขาในเฮือน อุ้ย ถ้าฝนตกยามใดอะแม่นนั่นเด้อเพื่อนเด้อเฮือนนี่
เบิ่งแม่น้ำนะ เบิ่งน้ำนะโอ้ยน้ำได้เท่า
ใช่แล้วว่ามันตกผ้าบุเหลือมบ่ลัง เดี๋ยวพาน้องไปลงมือนะฮะ พากันไปมือนะฮะลบนะฮะ อุ้ยเนาะ ตกค่ะ ปะลุงลุก เพื่อนคอยหัวค่ะหัวบัดเด้ย ตกพี่น้องอะเนาะ ตกแห้งตกลมๆพี่น้องเนาะ ไปสะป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 ะ
ไปไปอยู่ห้องไปมันเปียกมันเปื้อน
ป้าไปอยู่ห้องครับป้า พออยู่ได้แต่ห้องพี่น้องเลยเนาะ ไปโอเคสะเนาะพี่น้องเลยเนาะจอยก็สิขอจบคลิปเพียงสนี้ก่อนเนาะ ฝนตกพี่น้องเลยอยู่ได้แต่บ่องงพกแถวนี้แหละ เพื่อนอยู่เพื่อนครัวเพื่อนครัวยังไม่ได้หัวเนาะเพื่อนครัว โอเคเนาะพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็สบายสบายดีป้าลุง